มื้อนี้โรงงานใหญ่เพิ่นมาคีบเอาพลาสติกจ้าพี่น้อง พลาสติกก็สิมีหลายเกรดเนาะ ก็สิมีทั้งแบบของดี แล้วก็แพง แล้วก็ของถูก แล้วก็แบบให้ฟรีก็มีนะจ้า นี่ เวลาเพิ่นจะยกขึ้น เพิ่นก็จะใช้รถกิ๊บหนีบเอาแบบนี้นะจ้า สาวเปิ้ลก็สิมายืนเฝ้า ท่าเคลียร์พื้นที่ให้เพิ่นเนาะ เวลายามเพิ่นคีบแล้ว แล้วของมันกลิ้งออกมานะจ้ะ สาวเปิ้ลก็สิคอยโยนเข้าไป ย้านอยู่เด้พี่น้อง <laughs> รถกิ๊บเพิ่นเหวี่ยงมานะคะ นี่ เพิ่นก็จะคอยคีบขึ้น คอยคีบลง เฒ่าแก่ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะพี่น้อง บ่คือลูกพี่สาวเปิ้ลเด้จ้ะ หยอกเล่นหัวอยู่ว่าซั่นพี่น้อง ลูกน้องย้านจนเยี่ยวเหี่ยจ้าพี่น้อง บางเทื่อเอากิ๊บมาโยนใส่หัวเฮาแหมค่ะ เฮาละโอ้ย ย้านว่าซั่น เขาละหัวเติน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 อยู่นั่งเทิงรถ นี่ อันนี้สาวเปิ้ลก็สิมาคอยต้อมคอยท่อนแบบนี้เลยจ้ะ นี่ รอบนี้เพิ่นก็สิคีบอ่อนสีฟ้าก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับตัวสีขาวหั้นเพิ่นบ่ได้เอาไปนำจ้ารอบนี้ จื้นจื้นค่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยวางค่ะ เห็นเขาเจ้า โอ้ย สะแม่นเฮ็ดดี บัดลูกพี่เจ้าของไปเอาพลาสตงพลาสติกมาแหมค่ะพี่น้อง กำจนมุ่นแหมจ้า เต็มรถเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฒ่าแก่เพิ่นก็สิค่อยๆ วางๆ กดๆ แล้วก็จะมีผ้ายางคลุมอีกเทื่อหนึ่งจ้า